สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ นางสาวกัญญาลักษณ์ซิมทิม มาจากพื้นที่ตำบลบ้านสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้จะมาสอนเด็กๆใช้บัตรคำเพิ่มคำศัพท์ในชีวิตประจำวันนะคะ เด็กๆวัยตั้งแต่ สอง ขวบถึง สอง ขวบครึ่ง วัยนี้สามารถเรียนรู้คำศัพท์ได้ถึง สองร้อย คำเลยนะคะ วิธีการเล่นบัตรคำในช่วงนี้ให้นำบัตรคำขึ้นมาไว้ใต้คาง แล้วเราก็ถามว่านี่เป็นรูปอะไร ให้เด็กๆตอบ หากเด็กๆตอบไม่ได้ ให้เราพูดช้าๆ ชัดๆ ให้ค่อยๆสอนเด็กๆค่ะ ในขณะที่เราเล่นนะคะ ให้เราใส่ใจและสังเกตว่าเด็กมีความใส่ใจ หรือว่าสนุกไปกับเราด้วยหรือเปล่า
งูโอ้โหเก่งมากเลยครับตอบถูก
และที่สำคัญอย่าลืมชื่นชมเวลาเด็กๆตอบได้ อย่างเช่น โอบกอด พูดชมว่าดีมากครับ เก่งมากครับ เด็กๆก็จะสนใจในสิ่งที่เราสอนมากขึ้นค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ